ร้านคาเฟ่อยุธยานะครับ ร้านชื่ออะไรนะ laLoubere หรือเปล่าอ่านไม่ถูกนะผมไม่มั่นใจ รับจับงานพรีเวดดิ้งด้วยนะถ่ายพรีเวดดิ้งพูดผิด สิ พาเข้ามาดูกัน มุมถ่ายรูปอันนี้ก็มุมถ่ายรูป ร้านก็จะประมาณนี้ ดูข้างในกัน สั่งอาหาร ไปดูที่เป็นข้างหลังกันต่อนะ อันนี้ก็จะเป็นด้านนอก ข้างใน นะครับก็จะประมาณนี้ ข้างในก็นั่งได้ข้างในก็นั่งได้ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ถ่ายรูปสวยๆอีกหนึ่งที่ผมไม่ถ่ายให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ ดูตรงนี้ก่อน อ่ะ อันนี้มุมต้นไม้นะต้นไม้เยอะหน่อย ถ้าเข้ามาจากด้านหน้าก็จะเห็นตรงนี้เหมือนกันนะครับ โอเค ประมาณนี้แหละนะครับ ฟิลนี้เลย อันนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งด้านในนะครับ ประมาณนี้ข้างในด้านในและตรงนี้ก็เป็นอีกรูหนึ่ง ร้านคาเฟ่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาอยุธยา